ละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลงแรงกันเช่นเคย วันนี้มาเจอกับ Division 1 อันดับ 869 เลยนะครับ ค่าพลังทีม 3,068 นะครับ ของเราก็มาในรูปแบบแผนเดิมครับ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับ เป็นแผนที่ตัวเกมเซตมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความฟิตนักเตะนะว่าจะฟิตกันทุกคนไหมก็แบบนี้ก็ไปได้ Let's go ของคู่แข่งก็จะเป็น 4-1-4-1 long ball counter นะครับนายเอ็มบัปเป้ซ้าย ซอนฮึงมินขวา เดมเบเล่กลางลุกเมสซี่ยืนคู่โฟเดนกลางรับโรดี้แบ็กซ้ายแอนดูโรเบสันแบ็กขวาเล็กซานเดอร์อาโนเซนเตอร์แบ็กมาควินยอสยืนคู่บัสโตนี่และมีดอนนารุม่านะครับเป็นผู้รักษาประตูโอ้โห สำรองน่าสนใจก็จะมีเอเซ่นะครับเดกยา กุนเด้ อะไรนะเบลลิงแฮมอาราบา แล้วก็อะไรโอเว่นนะครับโอ้โหเฮ้ยแฟรงกี้ดิยอง98เลยนะร่างนี้ค่าพลังสูงมากนะ ไป let's go ลุยกัน จัดไปวัยรุ่น
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están?
ของเรา Quick Counter นะของ
Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol.
คู่แข่ง long ball counter นะครับ
Le damos una cálida recepción a esta transmisión.
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครได้เล่นลูก
Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable.
เขี่ยก่อนนะ ก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองนะคู่แข่งนะครับ
Las condiciones perfectas
เอ็มบัปเป้ของเราก็วิ่งลงมาดักก่อน
para jugar al fútbol.
ลงมาก่อนนะครับลงมา
Lógicamente,
ดักดีมาก
eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio.
เอ็มบัป เป้ครับจากโอ้โหแล้ว
Está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar
ซอนฮึงมินดักได้นะแต่มาท้ายเดลิกนะครับโอเคเก็บไว้ได้นะครับบัปเป้
este apasionante encuentro.
เล่นต่อบอลสไตล์นะ ครับแต่ว่าเล่นโค้ชสวนกลับ
Este es un gran anfiteatro, digno de los mejores partidos.
<laughs> นูโน่เมนเดส นูโน่ครับเลี้ยงอยู่
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
ครับแล้วก็ ฝากมาที่ลีเจม มาที่เดลิก
Young Boys contra
ยังค่อยๆต่อบอลนะครับหาช่อง
Pachuca.
ค่อยๆทำช่องนะ ลีเจมฝากที่คาเซมิโร่ ฝากที่ลูก้าโมดิต
Modric.
ลูก้าโมดิตฝากที่คาเซมิโร่แล้ว จะ
Ahí lo tienen al héroe,
ฝากมาที่บัปเป้แล้วลอง
al goleador. Ahí va, puede tirar.
ซัด เองลูกนี้ยังติดบล็อกนะครับแล้วยังไง เราเป็นเกมสวนคู่แข่งนะเราไม่ให้สวนง่ายๆนะครับซากะโอ้โหจะยกนี่ยกไม่ได้นะ
Messi.
ยกไม่ทัน
Dembélé.
เสียดายมากโอเคคาเซตั้งใหม่ครับ อาเรอันโดกานาโช
¡Qué contra tienen, por favor!
จะพยายามเลี้ยงได้ยังไม่ได้ครับตั้งใหม่ที่คาเซมิโร่ครับ บอลเต็ดกดดันนะครับอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับ จ่ายบอลไปเรื่อยๆนะครับถ่ายบอลไปเรื่อยๆนูโน่เมนเดส ฝากที่คาเซมิโร่
Casemiro.
คาเซมิโร่หาช่องอยู่นะครับ คาเซฝากที่นูโน่แล้วฝากที่คาเซมิโร่
Nuno Méndez. El gol se hace desear.
คาเซยกขึ้นมาที่เมนเดสตั้งมาลูกนี้โอ้โห
Esto sigue 0-0.
เอ็มบัปเป้วิ่งตรงนะ ไม่ได้วิ่งมาเข้าฮอตนะครับ แล้วเป็นเกมสวนคู่แข่งเลยนะ
Arranca la contra.
เราครองบอลอยู่ตั้งนาน นะคู่แข่งนี้
Messi y el balón.
สวน
Abre la defensa con un pase entre líneas.
ทีเดียวจะรู้เรื่องไหมบาโตนี่ยังโอเค
Linda chance de gol, puede ser.
มาที่บุคโยซาก้า
Bueno el intento de meterse al área, pero se la cortaron justito.
ไม่ รีบนะของเรา แม้จะเป็นโค้ชสไตล์สวนกลับแต่เราก็จะไม่รีบนะครับซาก้า ซาก้าฝากใกล้ๆครับชัวเมนี่เบิ้ลคืนที่คาเซมิโร่ มาที่อาเรนโดกานาโชครับนูโนเมเดสกานาโชทำทางนะครับออกด้านนอก บาสโตนี่ ฝากที่เดลิกมาที่ลิเจม หาช่องนะไปไม่ได้ก็ยังไม่จ่ายนะครับมาที่คาเซมิโร่ คาเซหาช่องอยู่นะครับมันไม่มีช่องเอาฝากที่โมดิ ฝากที่เดลิกมาที่ลิเจม ฝากที่โมดิ 1-2 ครับกับชัวเมนี่ มันไม่มีช่องนะทุกคนนะชัวเมนี่ โดนแซะบอลไปได้จนได้นะครับ แล้วเป็นเกมสวนแล้วเขาแทงเลยนะครับลูกนี้แต่บอลยังเข้าทางเขาอยู่ คุมเกมดีๆครับคุมจังหวะเกมดีๆ
Un gol en este momento, ¿no? Antes de irse al descanso.
เอา แล้วยังไงครับลีเจมวิ่งประกบตัวบนก่อน โอ้โหโดนแซงนะครับลีเจมโดนแซงเรียบร้อยไหมเนี่ยโรเบอร์สันปาดมายิงโอ้โหยังติดเซฟนะครับโอ้โห เกือบ แล้วยังไง ผมว่าแล้วครองบอลอยู่ตั้งนานนะทำอะไรไม่ได้นะหาช่องไม่เจอเจอคู่แข่งสวนกลับมันจะโดนเอาอย่างเงี้ย แล้วปาดมาที่แอนดูโรเบอร์สันปาดมาก็ยังไม่ผ่านแล้วยังไงลูกนี้ก็เป็นเมสซี่จิ้มง่ายๆเข้าไปนะครับโอ้โห จบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-0แน่นอนนะโอเค อย่างเซ็งนะทุกคนนะ
Nos vamos al descanso.
โอ้โห
Sentimos, disfrutamos unos 45
เดี๋ยวมาลุยขึ้นหลังกันต่อนะครับส่ง เหล่า super sub กันมานะ ภาคนี้ก็ดีหน่อยว่านักเตะเหนื่อย ช้าลงกว่าเดิมนะครับ
Muy convincente, pero
อาเดเยมี่หน้าเป้านะครับคายฮาวเวตเลอา
para darlo vuelta.
คิกลี่คามอนและเลออนกอเลสกานะครับ คู่แข่งก็เตรียมพร้อมแล้วไปลุย เซ็งเลย ต่อบอลตั้งนานแล้วมาโดนยิงนะ ยิงโอ้โดนสวนง่ายจัด อาเดเยมี่ครับฝากที่ฮาวเวต เลอาลองแทงมาที่อาเดเยมี่ฝากได้ครับทันนะครับคายฮาวเวตปาดที่กอเลสกาลองหมุนดูทีนึงแล้วแทงมาลูกนี้โคมองยกโอ้โห แล้วยิงซ้ำ ไม่ได้นะโอ้โห คายฮาวเวตลื่นไปแล้ว เอาฮาวเวตยังได้ครับฮาวเวต วนปาดมาที่อาเดเยมี่ยิงซ้ำแล้วโคมองซ้ำเข้าไปเรียบร้อย ได้1-1นะครับโอ้โห เอาว่ะ ตีเสมอ เร็วนะครับอย่างนี้กลับสู่เกม มาลงมาดักเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเขาใช้สูตรลูกเคลียร์เหรออุ้ยโอ้จานโอเคดอนนา รุมานะ
Podía complicarse solo,
วิ่งออกมารับบอลไว้ดี
tuvo su premio. La pelota quedó boyando.
มาที่นูโน่เมนเดสคาเซมิโร่ คาเซนะครับหาช่องนะครับเราต่อบอลนะสไตล์ต่อบอล หมายถึงว่าการเล่นของผม ชอบต่อบอลแต่โค้ชเป็นเจเกนคอป
Entró con el pie derecho.
สวนกลับนะ
Apenas tocó la pelota, chau.
<laughs> คาเซ
Ya estaba festejando su gol.
ฝากที่นูโน่เมนเดสฮะ
Increíble.
นูโน่เมนเดส บาสโตนี่ครับ ฝากที่คาเซ
Había chances de que empataran y estos muchachos no dudaron a la hora de definir.
คืนที่เดลิก เห็นกอเลตกานะครับ มากอเลตกาคืนที่เดลิกครับไปไม่ได้นะครับ คู่แข่งเขาก็ประกบดีอยู่นะ แล้วบาโตนี่มาโอ้โหจ่าเห็นช่องนะแล้วเดลิกช่วยหน่อย เอ้า
Y frena el avance
แกะออกมาได้นะครับกอเลตกา กลางว่าง คาเซปาดมาก็ยังดีนะครับที่บอลยังไม่เข้าทางคู่แข่ง บาโตนี่ก็ค่อยๆเดินนะหาช่อง เอา บาโตนี่มาที่เลเอาแทงมาที่นูโน่เมนเดสแทงต่อที่ราเฟลเลเอาแล้วลองยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหติด อย่างเซ็ง เฮ้ยอุตส่าห์ได้เข้าทำสวยๆแล้วนะ มา
Pachuca tiene la primera chance desde el córner.
ลิเจมนะครับอยู่ที่ประตูแล้วก็มุมธงแล้วยกขึ้นมาลูกนี้ก็ไม่ได้โขกของคายฮาแวร์ตนะครับเลเอาแทงมาที่ลิเจมไม่เอาละครับเป็นลูกจังหวะสวนของคู่แข่งแต่เขาเคลียร์นะ โคมอง มาที่บาโตนี่ มาที่นูโน่เมนเดสนูโน่นะครับหาช่องนะ มันต้อง โล่งจริงๆนะครับไม่งั้นจะโดน match up นะภาคเนี้ย แล้วเนี่ยแบบโดน match up แบบนี้นะครับคาเซแทงมาที่โคมองหมุนตัวแล้วให้ละไปครับกอเลสกายกขึ้นมาลูกนี้ของอเดเยมี่ไม่ ติดบล็อกนะ โดนสกัดไว้ได้ก่อนนะครับแล้วเป็นเกม ส่วนคู่แข่ง
Pecado perder así la pelota.
แล้วนะครับ
A esta altura,
แทงมาลูกนี้ที่ซอนเฮอร์มิน
que muestre más compostura y criterio
ปาดต่อแต่นูโน่ เมนเดสยังมีความเร็ว
va a hacer que tenga más chances de ganar.
นะ คาเซมิโร่เล่นไปเล่นมานาทีที่80แล้วนะครับคลองบอลไปคลองบอลมา เลเอาให้ละไปครับ นูโน่เมนเดสคืนที่บาโตนี่ฝากที่คาเซมิโร่คาเซหาช่องนะครับเดลิกมาที่ลีเจมย้อนมาที่คาเซมิโร่ ฝากที่อเดเยมี่ one two ครับให้ละไปกอเลตกาแทงมา ยังไม่ได้นะเกือบหลุดนะ ถ้าหลุดนี้ก็มีโอกาสได้ประตูเลยนะครับ
¿Contarán con alguna chance más para romper el empate?
แล้วเขาแทง มาลูกนี้ คีเอซ่าได้ เลยอ้าว
Puede que haya sido la última.
ก่อนฮาแวตขายาวนะครับ นูโน่เมนเดสแทงมาที่เลอา ลาเฟลเลอาหาช่องอยู่นะ หาตัวจ่ายนะครับเอา จ่ายมาที่อเดเยมี่เอา one two ให้ละไปครับแล้วแทงมาลูกนี้เอาหลุดแล้วยิงของอเดเยมี่โอ้โหนาทีบาปนะทุกคน โอ้เจ้าหนูอเดเยมี่ครับมี super sub นะครับ เรียบร้อย2-1เจอกับ อันดับ800ด้วยโอ้โหของจริงว่ะ เราเขาจะมีโอกาสได้แก้ตัวหรือเปล่าโอ้เรียบร้อย 2-1 อเดเยมี่นะ MVP นัดนี้นะครับ Man of the Match โหครองบอล 72% เลยนะ ของแท้ว่ะแมตช์นี้มีสมาธิเยอะอยู่นะของเรา เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบวกกี่แต้มนะเพราะของเราก็แต้มแค่ 1,500 นะ นิด 1,500 นิดๆเอง โอ้โหบวก46แต้มเลย46เลยนะ บวกโคตรเยอะทุกคนแต่ไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งกัน สุดจัด แมตช์นี้นี่เล่นแบบกดดันจัดเลย ไปดู ของเขาเป็นที่โอ้โห อันดับ720นะแล้วก็อันดับสูงสุดอันดับ 2,000 นิดๆนะครับ ของเขาเนี่ยเป็นแผนของทีมโตเกียวเวอร์ดี้นะเป็น ทีมในลีก ญี่ปุ่นอ่ะ J League 2นะแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับแผนนี้ สวยๆการยืนตำแหน่งสวยๆนะมันเป็น 4-1-4-1 นะครับ กลางรุกก็จะยืนต่ำหน่อย สำรองก็ดูเดือดทั้งนั้นเลยครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ